สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับช่อง Arsaidong Channel ในรอบนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตรับรองว่าท่านจะได้ประโยชน์จากการเข้ามารับชมรับฟังอย่างแน่นอน ในช่วงในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ชาวลัคนาราศีตุลจะหลุดจากสภาวะที่วุ่นวายไปบ้าง เพราะดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระศุกร์ได้โคจรอยู่ในภพกระดุมพระ เป็นพวกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน หลบกระแสของดาวพระราหูไปได้บ้าง ทำให้ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะคิดถึงเรื่องของการเงินการหารายได้เป็นหลัก แต่ดาวพระพุธนั้นโคจรเป็นประคืออ่อนกำลัง ทำให้ความคิดความอ่านของชาวลัคนาราศีตุลอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองไปบ้าง แต่ก็จะกลับมาคืนสติและเดินหน้าไปได้ การประกอบกับดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวคู่มิตรส่งกระแสมาถึงดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระศุกร์ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลยังพอมีตัวช่วย ยังพอมีเพื่อน ยังพอมีผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือท่านอยู่ ในยามที่ท่านเจอกับความยุ่งยากหรืออุปสรรคหรือปัญหาต่างๆ และการที่ดาวพระพุธโคจรร่วมกับดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่เจรจาวาจาเป็นทรัพย์ และได้คู่อสีติธาตุน้ำทำให้ในช่วงนี้การพูดจานำมาซึ่งลาภผลเงินทองให้กับท่าน เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลจะต้องใช้คำพูดในทางที่สร้างสรรค์ก็จะทำให้เกิดโชคลาภเข้ามาด้วย แต่หากท่านใดที่ใช้คำพูดในทางที่ไม่สร้างสรรค์ ก็อาจจะเจอกับอิทธิพลของดาวคู่ขัดลาภ คือดาวพระอังคารที่ส่งกระแสถึงดาวพระพุธ เป็นคู่วิวาทะ คู่ขัดผลประโยชน์ ตรงจุดนี้ท่านควรระวังคำพูดไว้ด้วยอย่าพูดโดยไม่คิดไม่งั้นจะเกิดเรื่องจุกจิกตามมา สรุปก็คือท่านที่ต้องใช้คำพูด ต้องพูดไปในทางที่สร้างสรรค์ก็จะเกิดผลดีกับท่าน ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ การเงินรายได้ของชาวลัคนาราศีตุลนับว่ายังคงหาได้ดีอยู่ และมักจะมาจากคำพูด การเจรจาหรืออาชีพที่ต้องมีการบริการ service หรืออาชีพที่ขายของเก่าขายของมือสองด้วย บางท่านมีเกณฑ์ได้เงินประกันหรือเงินค้างจ่ายหรือเงินที่คิดว่าไม่ได้ไม่น่าจะได้แล้วก็กลับมาได้หรือใครที่รอเงินอยู่อาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเงิน ด้านการเงินหากมีการติดขัดสิ่งใดก็ขอให้เข้าไปปรึกษาผู้ใหญ่ก็จะได้รับความช่วยเหลือ เป็นอย่างดี หรือบางท่านคู่ครองของท่านก็ยังคงให้การช่วยเหลือท่านดีอยู่ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ดาวพระอาทิตย์คือดาวโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลจะโคจรเข้าพบการเงิน ทำให้ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของการเงินอีกรอบหนึ่ง คือท่านจะหาเงินจะคิดอะไรก็ค่อนข้างง่าย หมุนเงินได้คล่องตัวแถมจะมีโชคลาภจากการเดินทางเข้ามาด้วย ท่านใดที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการค้าการขายก็จะเริ่มคึกคักมากขึ้น หรืออาชีพที่เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกต่างถิ่นแดนไกล ก็ถือว่าจะทำรายได้ให้กับท่านดีมากในช่วงนี้ และการที่ดาวพระอาทิตย์โคจรร่วมกับดาวพระพุธเป็นคู่ไหวพริบ และโคจรร่วมกับดาวพระศุกร์เป็นคู่สมพล เสริมพลังอำนาจให้กับชาวลัคนาราศีตุล ท่านจะมีพลังกายพลังใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ในการหารายได้ได้มากขึ้น ขอให้ท่านใช้ใช้จังหวะในช่วงนี้ ลุยกับการทำงานให้มาก เพราะผลตอบแทนที่จะได้ก็คุ้มกับค่าเหนื่อยของท่านแน่นอน และในช่วงนี้นับว่าเครดิตของชาวลัคนาราศีตุลค่อนข้างดีมากเลยทีเดียว แต่การที่ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวพระอังคารได้โคจรไปอยู่ในภพมรณะแบบนี้ ทำให้ทุกสายงานอาชีพต้องบริหารจัดการเรื่องเงินให้ดี เพราะจะมีเกณฑ์เก็บเงินไม่อยู่ ท่านใดที่ต้องหมุนเงินให้ท่านสำรองเงินเอาไว้ด้วย ประกอบกับดาวการเงินของท่านโคจรมาปะทะกับดาวคู่ศัตรูด้วย คือดาวพระอาทิตย์ แบบนี้จะทำให้การใช้เงินของท่าน ในช่วงนี้จะใช้เงินฟุ่มเฟือยมากเกินไป หรือบางท่านจะมีเรื่องจุกจิกเข้ามาให้ท่านต้องใช้เงิน หรืออาจจะได้อะไรมา หรือได้เงินเข้ามาแต่ก็มีค่าใช้จ่ายรออยู่เช่นกัน ถ้าหากในช่วงนี้มีการหาเงินเข้ามาได้ ขอให้ท่านจัดสรรปันส่วนให้ดี และนำเงินไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น ท่านก็ไม่ต้องวิตกกังวลใดๆ ช่วงนี้จะมีเงินเข้ามาก็อย่าเพิ่งไปบอกใครหรือโชว์ใคร เพราะจะมีเกณฑ์ที่จะถูกยืมเงินเกิดขึ้นด้วย บางท่านมีเกณฑ์วางแผนในเรื่องการจะซื้อประกันต่างๆ เช่น ประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพ อันนี้ก็ถือว่าตรงกับจังหวะดวงดาว ส่วนท่านใดที่อยากจะแก้เคล็ดเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ไม่ให้รั่วไหล ก็ขอให้ ท่านไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องความตาย ทำบุญช่วยเหลือคนเจ็บป่วย โรงพยาบาลสัตว์ ที่เจ็บป่วยก็ได้ หรือบางท่านอาจจะเอาเงินไปซื้อประกัน ก็จะถือว่าเป็นการแก้เคล็ดและทำให้เงินไม่รั่วไหลอีกด้วย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ดาวพระพุธจะโคจรเข้าภพสหัชชะ ตามด้วยวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ดาวพระเกตุจะโคจรเข้าภพการเงินทำให้ในช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้า หรือมีเรื่องจุกจิกเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ในบางท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง หรือมีโปรแกรมที่จะเดินทางรอไว้แล้วด้วย ทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ สภาวะการงานของท่านยังคงก้าวหน้าดี แต่เหมือนพลังกายพลังใจของท่าน ความขยันของท่านจะแผ่วลง หรือขยันเป็นพักๆ ด้านดีคือเรื่องคิดเครียดเครียดกดดันต่างๆจะเบาลง ผู้ใหญ่เจ้านายจะกลับมาเกื้อกูลท่านดี แต่สิ่งที่ต้องระวังคือท่านจะมีปัญหากับคนในสังคมแวดวงการทำงานของท่าน การทำข้อตกลงหรือเซ็นสัญญาต่างๆต้องใช้ความรอบคอบ ดูข้อกำหนดเงื่อนไขต่างๆให้ดีก่อนที่จะเซ็นสัญญาในเอกสารนั้นๆ ใครที่ทำงานร่วมกับคนอื่นจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องความคิดเห็น หรือระวังคำพูดให้ดี เพราะจะมีการขัดแย้งกันได้ ทางด้านสุขภาพให้ระวังอุบัติเหตุของมีคม หรือจากการเดินทางต้องใช้ความระมัดระวังให้มาก ทางด้านความรักคนโสดมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นกับรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามา จะมีคนเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ต้องระวังด้วย อาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้ว ตรงจุดนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อน ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วในช่วงนี้ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันบ้าง เพราะต่างคนต่างทำหน้าที่และรับผิดชอบงานของตนเอง บางท่านคู่ครองของท่านอาจจะเดินทางบ่อย แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่หากคู่ครองของท่านไม่ได้เดินทางบ่อย ก็อาจจะมีการหักโหมในเรื่องงาน หรือทำงานหนักจนเกินไป ก็ขอให้พักผ่อนอย่างเพียงพอ ซึ่งตรงจุดนี้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังด้วย แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ